โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมะม่วง3ฤดู เดือนนี้เดือนกรกฎานะคะ ได้กินหมดปี
3ฤดูมันได้กินทั้งปี
โอ้ นี่เด้อเจ้าของสวนเพิ่น คุณสายจิต
ปลูกไว้บ่หลาย ปลูกไว้สองต้น
ปลูกไว้สองต้น
ปลูกไว้สองต้นแค่นั้นแหละ
แต่กะสองต้นนี่ก็ถือว่าได้กินเรื่อยๆอยู่นะ คันเฮาบ่ได้คิดว่าสิจำหน่ายเนาะ จักสองสามต้นนี่ก็พอดี นี่ เสียบยอด เป็นต้นเสียบยอดเอามาปลูก ต้นนี้ปลูกได้จักปีแล้วนะ
ได้ปีกว่าจะ 2 ปีประมาณนี้แหละ
โอ้ ก็ได้กินหมดปีอยู่เด้พี่น้อง
แต่ว่าต้นใหญ่นั่น
ปีกว่า 2 ปี อันนี้เบิ่งเพิ่นเอาให้ โอ้ หน่วยใหญ่แฮง อันสวนเจ้ามีอีหยังแหน่ก็ อันนี้ชื่อสวนหยังจ้านี่
เกษตรนอกเวลา
เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้
เกษตรนอกเวลา
เก็บไปกินเป็นบางช่วงที่เฮาอยากกินเฮาก็มาเอาเนาะ
โอเคปะ ถือว่า
ก็ดีอยู่เด้
ฮะ
ดีอยู่นะ
เฮาก็ปลูกแบบ
อันนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกหลายเด้พี่น้อง แต่ว่ามันยังสิเป็นแบบผสมผสานเนาะ มันติดกันกับถนนในสวนเพิ่น บัดนี้สวนนั่นมีหยังแหน่นะ
ก็หลายอย่าง
ปลูกหยังแหน่ เหมือนกับว่ามันมีบักหมากอิหยังเกาะ
หมากเชอรี่ หมากตะขบยักษ์ ตะขบป่านะ
บ่ หมากที่เจ้าอันเก็บมาไหม
อ๋อ
เซียนท้อ
เซียนท้อได้
เออ เซียนท้อ พาไปเบิ่งเซียนท้อได้อยู่ไหน
อ๋อ ได้เอา มันอยู่ตรงย่างไปอีกไกล มันอยู่ในกระตากระตา
โอ้ บ่ ต้นมันแหม
อ๋อ อยู่หลังบ้าน นี่พาไปดู
โอ้ เซียนท้ออยู่หลังบ้าน พาไปเบิ่งเซียนท้อแหน่ อันนี้ต้นหยังคะนี่ โอ้ อันนี้ละมุด แม่นบ่
อะไร
ละมุดบ่นี่
ใช่
ละมุดกระสวยมาเลเนาะนี่ น่าจะเป็นกระสวยมาเลล่ะ อันนี้เป็นมัน 3 นาทีเนาะ อันนี้มัน 3 นาที
ใช่ เธอก็ไปแล้วก็ถือให้เธอไม่ถือช่วย
มาเลาะเบิ่งสวนเพิ่นดอกพี่น้อง
เธอไม่ถือช่วยฉัน
โอ้ ยุงกัดก็เลยออกมาก่อนเลย
ไปเบิ่งอันจะเข้าไป
เบิ่งเพิ่นเด้ เพิ่น
ไปเบิ่งก็จะนี่
เอาพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งหยังเนาะ
เบิ่งหมากเชอรี่
อ๋อ ต้นเชอรี่
เอ้า เธอออกของฉันไทยได้ปะ